ทดสอบฟังก์ชันในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตอนนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับเหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ตอนนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากรถนะครับ หลังจากรีโมทพ้นระยะนะครับ จะมีเสียงเตือน3ครั้งนะครับ ว่ารีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ วางรีโมทไว้นอกระยะสัญญาณนะครับ กลับมาที่รถนะครับ สังเกตว่าปุ่มสตาร์ทจะไม่ทำงานนะครับเหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบไฟจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับเหยียบเบรกค้างไว้กดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ต้องเอารีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ หลังจากรีโมทกลับมาที่รถนะครับ ระบบปุ่มจะทำงานนะครับเหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ